สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เวราจะมาขับรถให้อาหารงัวนะคะ ไปกันเลย นี่
อันตำมัว แล้วก็มันหักเยียดออกนี่แหละ
ไป
ห้าออก บอกห้าออก
นั่นนั่น นี่ ห้า ห้า อ้วนอ้วน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บาย
อาหารวัวมาละกินนะ โอ้ย หัวยับหัวกิน ตอนนี้พี่เวลากับน้องเมสาเอาอาหารวัวมาถึงแล้วนะคะ
เบา
วัวก็กินเยอะ2-3ตัวดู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  แก้วแหวนเงินทอง เอามองมองมองแก้วแหวนเงินทอง มองหน้า
เอามา
ตอนนี้วัวก็กำลังกินอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะดู3ตัวงัวเล็กงัวน้อย
แม่จักตัว
งัวใหญ่มี1 2 3มี3ตัว
ๆมาถามด้วย
เป็น 6ตัวนะคะ
แม่ คุณ
<laughs> วันนี้พี่เวลาให้อาหารงัวดูดูงัวสิหิวหน้าตาเปลือกลากเลย แล้วดู3ตัวทีนี้เราก็จะไปดู
ไปแล้วมึงกันนะ
วัวของ วัวบ้านของวัวใหม่นะคะไปดูกันเลย ใช่โก ลงก่อน บ๊ายบายไปเลย แม่ทำอะไรนะ
อยากล้างมือ
ไม่ทำอะไรคะ
ล้างมือค่ะ
เออล้างมือบ่อยๆ จะทำให้มันสะอาด ไปโอเค ไป
เมื่อกี้ก็ล้างมือ ไปดูกันเลยดูดูดู ใกล้ทำเสร็จแล้วนะคะ
ไปดูนะคะ ไปดูเลยมีกี่ห้อง
มีแบบห้องเดียวนะคะแต่ว่าไม่รู้พ่อจะทำอีกไหม ไปดูกันเลย
แม่
นี่ค่ะทุกคน นี่ทางเข้ากับทาง
เรา ปีนได้นะคะคนปีนได้เลย
อันนี้นั่งได้นะคะ นี่ค่ะคือบ้านใหม่ว้าวน่ารักเลยมีเปลให้นอนด้วย สวยมากเลยค่ะหลังคาสีแดง
นี่
ว้าว วันนี้มีของเล่นนะคะมีกลวยกับ เสื้อ เล่นนะคะ ดูในโค้งนะคะ ที่เวลานะคะ เห็นไหมคะที่เวลาเห็นนะของ รักเลยค่ะดูตอนนี้พ่อกำลังจะทำไม่เสร็จนะคะเพราะว่าพ่อต้องทำไอต่อไม้อยู่ตรงนี้อีกนะคะ เห็นไหมคะทุกคนแต่พ่อจะต่อตรงไม้ตรงนี้แล้วก็จะ ปิดชื่อเป็นซอกอีกนะคะแล้วต่อตรงนี้อีก
เดี๋ยวคุณหนูทำให้ดู
มี เดี๋ยวคุณพ่อจะเอา
คุณ ให้ไปดิ ให้พี่อ่าง
เดี๋ยวคุณพ่อจะเอาเปออกไปไว้ตรงนู้น เอาคอกวัวมาไว้ตรงนี้ เอาวัวมาไว้ วัวถ้าฝนตกวัวจะชอบมานอนที่บ้านใหม่
เดี๋ยวคุณทำให้ดู
ทุกคน
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมถ้ามันมีแบบนี้ของพ่อแปลว่าพ่อยังไม่เสร็จ เครื่องมือของคุณพ่อนะคะ
สำหรับ
วันนี้พี่เวราขอลาบ้านใหม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด
กดแชร์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
พี่เวราขอสัก1 ล้านวิวนะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมมาซื้อวัวของพี่เวรานะคะบ๊ายบายอีกครั้ง
Alright, alright, alright.